สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Channel Tarot Augur นะคะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงเจาะประเด็นในเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ 2566 นะคะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จัดทำขึ้นมาเป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ แล้วก็เช่นเดิมนะคะสำหรับใครที่คุณมีการเช็คลัคนาราศีของตัวเองนะคะ ถ้ามันสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ เราจะใช้เกณฑ์การแบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมได้นะคะ หากไม่ทราบลัคนาไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าของเรานะคะจะเป็นการทำนายด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ทาโร่จะเป็นในเรื่องของการใช้ญาณนะคะ พลังจิตภายในเป็นการสื่อสารกับไพ่เพื่อที่จะได้คำตอบที่ชัดเจนออกมา เพราะฉะนั้น มันไม่ได้เชื่อมโยงมาในเรื่องของดวงดาวสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ ขอให้ทุกท่าน enjoy นะคะในการรับชมนะคะคำทำนายเนาะโอเคเรามาเริ่มต้นเข้าสู่การทำนายดวงกันนะคะสำหรับคนราศีพิจิกนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เจาะจงโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักล้วนๆเลยนะคะ ว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะก็พยายาม active ตัวเอง มันไม่ใช่คือไม่ใช่ว่าไม่ active หรอกเจอ ตอนนี้คือภุ้นชิ่ค่อนข้างจะเดินทางต่างประเทศบ่อยนะคะ มีโปรแกรมมาทุกเดือนเลยนะคะ ก็เลยอาจจะชนกับตารางงานบ้างเล็กน้อยนะคะ ทำให้ทำคอนเทนต์ช้านิดนึงต้องขออภัยนะคะ บางทีเดินทางแล้วมันเหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะคะ เรามาดูกันจ้าว่าเป็นยังไงของชาว ราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ในเรื่องราวของความรัก เริ่มกันเลยค่ะไพ่ใบแรกนะคะเก้าดาบ เปิดขึ้นมาก็ปวดหัวเชียวนะคะ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เก็บเงินใช่ไหมคะ Nine of Pentacles นะคะไพ่อัศวินเหรียญนะคะ The Hermit ขึ้นมาค่ะ King of Cups นะคะ Seven of Swords นะคะ สู้ชีวิตมากเลยชาวราศีพิจิกนะ ถ้าพูดถึงประเด็นในเรื่องของความรักก็ไม่ค่อยสบอารมณ์กับคุณสักเท่าไหร่นะคะ พลังงานของ The Moon นะคะ โอเค ต่อมา 6 ดาบจ้า The Emperor นะคะ The Fool นะคะ แล้วก็สุดท้ายของชาวพิจิกนะคะ จะเป็น 6 ไม้เท้า เป็นพลังงานที่ดวงดีมากๆนะคะสำหรับใบนี้นะคะ เดี๋ยวขอ หาสำรับไพ่เพิ่มให้นะคะ ว่าความรักของคุณจะเป็นยังไง <coughs> <coughs> โอเค เห็นอะไรชัดขึ้นละนะคะ ในดวงของชาวราศีพิจิกความรักนะคะคุณชี่ขออนุญาตทำนายในบริบทภาพรวมก่อนนะคะว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะสิ่งที่คุณประสบพบเจอมามันเป็นยังไงบ้างนะคะราศีพิจิกคุณอยู่ในกลุ่มของธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำก็จะเป็นราศีเป็นกลุ่มธาตุที่ค่อนข้างจะมีความอ่อนไหวในภาวะอารมณ์เวลาคุณคิดอะไรนะคะความคิดจะละเอียดลึกซึ้งมากๆนะคะยากที่จะมีคนเข้าใจในบริบทความคิดของคุณนะคะคือเป็นคนที่คิดอะไรเก่งลึกซึ้งนะคะสามารถประดิษฐ์ประดอยอะไรนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่มันล้ำๆขึ้นมาได้อยู่ตลอดเลยนะคะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่รักคนยากนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ <coughs> เขาต้องขอโทษค่ะเป็นคนที่แบบ เป็นในลักษณะว่าระแวงไม่ไว้ใจใครง่ายๆไม่ชอบให้ใครเข้ามาแบบจุ้นจ้านยุ่งในชีวิตของคุณมากจนเกินไปนะคะแต่ถ้าคุณรักใครแล้วคุณจะให้ใจกับคนนั้นนะคะเต็มร้อยมากๆเลยนะคะจะไม่ค่อยกักความรู้สึกแต่ก่อนที่จะทำให้เปิดใจได้คือก็ค่อนข้าง ใช้เวลากับชาวราศีพิจิกนะคะสำหรับใครที่ คุณเข้ามารับชมนะคะสำหรับใครที่คุณคุยกับชาวราศีพิจิกหรือแล้วคุณเข้ามารับชมเนาะนะคะในพลังงาน energy ตรงนี้นะคะสิ่งที่ผู้ชี้เห็นขึ้นมาตัวคุณ มีเรื่องราวของความรู้สึกฝังใจในเรื่องของความรักนะคะที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะไพ่เจ็ดดาบคือการถูกกลั่นแกล้งการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะในความสัมพันธ์หรือรวมไปถึงแม้กระทั่งมีคนเข้ามาแล้วเขาไม่จริงใจนะคะเขาจะมองหาแต่ผลประโยชน์กับคุณนะคะแต่ในทางกลับกันคือคุณค่อนข้างจะให้ใจกับเขาเต็มร้อยมากๆนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นจุดชนวนของ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการวางตัวตนใหม่ของชาวราศีพิจิกอย่างมากเลยนะคะในเดือนนี้นะคะจริงๆเนี่ยเรากำลังจะพูดถึงในเรื่องของความรักนะคะแต่ว่า ใจของชาวราศีพิจิกมันเหมือนเป็นลักษณะของการอยากล้มล้างอยากล้างบางนะคะเรียกว่าล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจแล้วให้โอกาสตัวเองในเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตใหม่มันเป็นในเรื่องของการมองไปสู่ถึงความมั่นคงทางการเงินในเรื่องของเป็นคนที่แบบนิ่งขึ้นนะคะจะไม่เชื่อใครง่ายๆจะไม่ขี้สงสารมากจนเกินไปเหมือนดูตัวคุณค่อนข้างจะหลีกเลี่ยงกับการเข้าสังคมนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะบอบช้ำกับการที่คุณถูกแทงข้างหลังมาเยอะมากๆเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะในส่วนของคนโสดจะเป็นอย่างไรพลังงานของคนโสดนะคะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนน่ารักนะคะไพ่ King of Cups คือเป็นคนจิตใจดีนะคะน่ารักนะคะอ่อนโยนอ่อนไหว แต่คนจะไม่ค่อยรู้ใจนะคะไม่ค่อยรู้นิสัยใจคอลึกๆของคุณว่าคุณเป็นอย่างไรเพราะคุณค่อนข้างมีการซ่อนตัวตนซ่อนภาวะอารมณ์คนอื่นก็หลายๆคนก็จะเห็นคุณอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ลึกๆคุณอาจจะเป็นคนที่ดูอ่อนไหวนะคะสิ่งที่คนมองเข้ามาสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะเขาจะมองว่าคุณดูเป็นคนที่แบบ โลกส่วนตัวสูงดูมีอะไรที่น่าค้นหาดูมีอะไรที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเจ็ดดาบมันดูเป็นลักษณะของความพิศวงความเซอร์ไพรส์ความแปลกใจแล้วอยากทำความรู้จักกับคุณอะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพศตรงข้ามนะคะตรงนี้อาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้ทุกคนที่มองเข้ามาหาคุณจะมองว่า เหมือนมีอะไรน่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็ต่อให้คุณวางตัวอยู่ในระดับของความพอดีนะคะไม่แสดงตัวตนที่หวือหวาเกินไปแต่ก็มักจะได้รับความ อิจฉาริษยานะคะในการใช้ชีวิตของคุณนะคะในพลังงานของคนโสดนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆสำหรับคุณการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จุดชนวนมาจากในเรื่องของความผิดหวังการถูกแทงข้างหลังไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนสนิทนะคะจากคู่รักคนเก่าจากเพื่อนร่วมงานหรือใครๆก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณให้ใจกับเขาไปแล้วนะคะแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมาคือความบอบช้ำความเสียหายในชีวิตของคุณนะคะ มันเป็นช่วงของการหันหลังให้กับมรสุมในชีวิต ที่มันถาโถมเข้ามาแล้วคุณ เหมือนเป็นลักษณะว่าเป็นคนต่อสู้ในชีวิตมาเยอะมากๆแล้วมันเป็นความเหน็ดเหนื่อยอะค่ะคุณอยากพักผ่อนนะคะคุณอยากออกไปท่องเที่ยวอยากเดินทางไปที่ไหนก็ได้ที่มันเป็นความรู้สึกของความปลอดภัยสงบนะคะไม่อยากใช้ชีวิตแบบมีเงื่อนไขเยอะเกินไปนะคะคนโสดนะก็ก้าวดาบขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของปัจจุบันนะคะตัวตนของคุณลึกๆคุณก็ยังมีความเจ็บปวดมีความฝันร้ายมีความฝังใจ กับความรักที่ผิดหวัง แล้วเหมือน จะไม่ได้โหยหาในการมีใครเพื่อมาเติมเต็มชีวิตของคุณ เหมือนใจของคุณตอนนี้มันไม่ได้หยุดมันไม่ได้คิดมาในเรื่องของชู้สาวความสัมพันธ์กับใครทั้งนั้นสิ่งที่คุณต้องการคือชีวิตที่ปลอดภัยสงบราบรื่นนะคะแล้วก็มีเงินใช้เต็มกระเป๋านะคะไพ่แนวเพนทัเคิลคือเป็นคนที่ เหมือนอยู่ในจุดของความรอบคอบนะคะด้วยการที่เชื่อมโยงกับใบนี้ด้วยคิดทบทวนนะคะเหมือนคุณมีการ อยากให้เวลากับตัวเองนั่งคิดทบทวนนั่งวางแผนงานหรือปลดปล่อยความเครียดทั้งหมดเลยอยากเอาออกให้หมดนะคะไม่อยากจะคาดหวังกับสิ่งใดๆในชีวิตนะคะคนโสดเหมือนชีวิตของคุณจะกำลังจะเข้าสู่วงจรของความสงบนะคะสงบตรงนี้เหมือนคุณอยาก มีชีวิตเป็นของตัวเองไม่ต้องเข้าสังคมมากมายนะคะอยู่ตัวกับตัวเองเงียบๆอะไรประมาณนี้แต่มันก็เงียบนานไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะมีคนที่เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่ตลอดเวลาพยายามที่จะสืบพยายามที่จะแกล้งไม่อยากให้คุณมีชีวิตที่สงบนะคะ ก็จะมีแบบนี้เหมือนกันแล้ว energy ของ บุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณมีบ้างไหมนะคะมี The Emperor เป็นราศีเมษและลัคนาเมษ คนนี้มีสถานะที่สูงกว่าคุณนะคะในเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นหัวหน้า อาจจะเป็น connection ที่ตำแหน่งที่เขาใหญ่กว่านะคะ The Emperor นี่จะเป็นลักษณะของความเป็นหัวหน้าครอบครัว ความมั่นคงหรือมีแนวโน้มมีเกณฑ์ว่าชาวราศีพิจิกจะได้ เจอชาวต่างชาตินะคะ ในจังหวะของการเดินทางนะคะ เดินทางไกลระหว่างประเทศระหว่างจังหวัดอะไรต่างๆ คุณจะได้เจอกับคนคนนั้น ที่ เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่การเข้ามาเนี่ยคุณยังมีความไม่เปิดสักเท่าไหร่ The Moon คือความไม่ชัดเจนนะคะ ความไม่ชัดเจน คุณไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ หรือคุณค่อนข้างจะ protect ความรู้สึกกลัวในเรื่องของการผิดหวังก็ได้ เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่หกไม้เท้า คือเป็นไพ่แห่งการใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนานนะคะ ถึงจะสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ใช่ว่าคนที่เข้ามาจีบคุณอ่ะเขาทำตัวช้าแต่ ที่มันช้าทุกอย่างน่าจะอยู่ที่ชาวราศีพิจิกแล้ว เหมือนคุณใจเย็นกับการเลือกคนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาโฟกัสนะคะกับในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองให้มีความสุขนะคะ ในเดือนนี้มันก็จะมีอีกเกณฑ์หนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่ของคำว่าสื่อสารขึ้นมา คุณมีเกณฑ์จะได้รับการติดต่อสื่อสาร จากคนที่เคยเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วไม่ชัดเจน 6 ดาบขึ้นมาหมายถึงแฟนเก่า คนรักเก่า อาจจะเป็นคนที่เคยเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวนะคะ ในความรักความสัมพันธ์แต่ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกต่อกันอะตรงๆไม่ได้ชัดเจนกันตรงๆ แล้วตัวคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วพอแล้วอยากเบรกอยากวาง นะคะ แต่คนคนนี้นะคะมีความรู้สึกว่าเหมือน เขากำลังคิดถึงชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ The Moon นะคะเป็นตัวแทนของชาวราศีมีน The Hermit คือราศีกันนะคะ ก็มีคนที่เขากำลังส่องกำลังแอบดูกำลังที่จะวางแผนในการที่จะ return กลับเข้ามาในชีวิตของคุณในเวอร์ชั่นที่ มันดีกว่าเดิม หรือกลับมาจีบคุณใหม่นะคะ6ไม้เท้ากับ 6 ดาบขึ้นมาเลข 6 หมายถึง การสมดุลการหวนคืนย้อนคืนนะคะ เพราะนั้นมีแนวโน้มสูงมากๆที่ คนเก่าๆ คนที่เคยห่างกันไปนะคะ จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณชีวิตของเขามันดูไม่มีสีสัน แล้วก็ดูไร้เป้าหมายปลายทางมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณคือความสุขนะคะ คุณคือ ปลายทางที่เขาต้องการอ่ะ มันเป็นไพ่ของการประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้น energy ของชาวราศีพิจิกคนโสดเดือนนี้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะถูกทำร้าย ถูกแทงข้างหลัง ถูกใครริษยามาเยอะแค่ไหน พลังแห่งความนิ่งเงียบเท่านั้นที่จะ control เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ ส่วนคนที่เคยไม่น่ารักกับคุณนะคะ เดี๋ยวเขาจะแพ้ทางความดีของคุณเอง สุดท้ายเขาจะกลับมาด้วยตัวของเขาเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายามไขว่คว้าใด ๆนะคะ ขอให้คุณรักษาความรู้สึกของตัวเองให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ ตั้งใจทำงานนะคะ เพราะว่าการทำงานจะทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า รู้สึกว่ามีจุดยืนนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะวอกแวกกับสิ่งใดที่มัน toxic มากเกินไปนะคะ เรามาดูกันในส่วนของดวงความรักสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีพิจิกเป็นยังไง ในส่วนของสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงล่ะงานนี้นะคะเจ็ดดาบมันชัดมากๆ คือความรักที่หลบๆซ่อนๆ คุณอาจจะคุยอยู่กับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีแฟนแล้ว เพราะว่าเจ็ดดาบคือความไม่ว่างนะคะ แอบคบแอบคุย หรือกรณีที่อาจจะเป็นคนโสดทั้งคู่แหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะว่าการหลบซ่อนความรู้สึกปากกับใจไม่ตรงกัน หัวใจรู้สึกอีกแบบนึง แต่ปากก็จะโกหกไปอีกแบบนึงนะคะ ก็ชวนให้ชาวราศีพิจิกค่อนข้างจะปวดหัวมากว่าเอายังไงกันแน่เนี่ยนะคะเพราะสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คือการพูดความจริงออกมา การทำอะไรที่มันเป็น รูปธรรมเนาะกับสิ่งที่จับต้องได้ กับความสัมพันธ์ที่สามารถวางแผนระยะยาวกันได้ ไม่ใช่เข้ามาเล่นกับความรู้สึกของคุณ แล้วก็ห่างหายออกไป พอคุณจะทำใจได้เขาก็กลับเข้ามาอีกนะคะ เหมือนเป็นลักษณะว่าคุณถูกล้อเล่นกับความรู้สึก แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ คือพิจิกค่อนข้างจะ อยากได้ความมั่นคงแล้วนะคะ อยากหยุดที่ใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ ไม่อยากจะ อยู่ในสถานะของการศึกษาดูใจกันนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้หลายท่านอินกับการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนมากๆนะคะ The Fool นะคะ คือเดินทางสัญจร หรือปลดปล่อยตัวเองออกไปใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข บางคนไม่เคยแต่งตัวโป๊ไม่เคยแต่งตัวที่มันหวือหวาพอได้แต่งแล้วก็จะรู้สึกว่าถูกปลดปล่อย หรือบางท่าน นะคะได้ทำกิจกรรมใหม่ๆนะคะ เปิดโลกให้กับตัวเอง มันก็เลยทำให้หัวใจของคุณมันถูกฮิวนะคะ ด้วยพลังแห่งการเดินทาง โดยที่คุณไม่คาดหวังแล้วกับในเรื่องราวของความรักกับคนคนนี้สักเท่าไหร่ นะคะ คุณคาดหวังถึงการหยุดนิ่งเงียบนะคะ ความสงบความปลอดภัยในชีวิต หรือการพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองให้มันตื่นรู้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าคุณหนีเขาไม่พ้นนะคะ ต้องบอกว่าคุณหนีเขาไม่พ้น มันเหมือนลักษณะว่าช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ห่างกัน คนคนนี้ได้ใช้เวลาคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่า เขาควรจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ เขาควรจะทำอะไรให้มันชัดเจนมากกว่านี้ เพราะคุณคือความสุขของเขา เพราะคุณคือคนที่ซื่อสัตย์กับเขาที่สุด The Moon ขึ้นมาคือการคิดถึงพลังงานแห่งการ เหมือนคล้ายๆว่าเหมือนคุณไปสิงอยู่ในหัวเขาอะค่ะนะคะเขาก็เหมือน เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกมาจากความรู้สึกได้นะคะ ถ้าว่างปุ๊บเขาจะนึกถึงหน้าคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ มันเป็นพลังงานทั้งความหลงทั้งความรัก แต่ว่าเขาไม่แค่ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ในเหตุการณ์ตรงนี้นะคะ คุณจงปล่อยตัวให้สบายๆ อยากทำอะไรก็ทำ อยากแต่งตัวแบบไหนก็ทำนะคะ ขอให้คุณได้ปลดปล่อยตัวเองให้มากที่สุด เวลาที่คนเราปลดปล่อยตัวเองมากๆนะคะ เราจะดูมีเสน่ห์โดยที่เราไม่ต้องพยายามนะคะ เราจะมีออร่าแห่งความสุขนะคะ พอเวลาคนเรามันมีออร่าแห่งความสุขออกมามากๆ มันจะเป็นพลังดึงดูดทำให้ผู้คนนะคะ อยากเข้ามา พูดกับเรา อยากมาทำความรู้จักกับเรานะคะ ไม่มีใครที่เขาอยากคุยกับคนที่ หน้าตาบูดหรือ คนที่มันไม่มี energy ที่สดใสนะคะ เพราะฉะนั้นปลดปล่อยตัวเองให้เต็มที่ให้มีความสุขนะคะ เดี๋ยวทางนั้นเขาจะเป็นฝ่ายที่มาคลั่งรักชาวราศีพิจิกเองนะคะ มาเจาะกันว่านิดนึงนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ว้าว Ten of Cups นะคะ แต่งงานจ้าไปให้สุดเลยนะคะ อยากมีครอบครัว อยากมีลูก อยากโอบกอดคุณ อยากให้ความอบอุ่นกับคุณ นะคะ อยากชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยเอาเปรียบคุณนะคะ เล่นใหญ่อยู่เด้อนะคะ คนคนนี้ Wheel of Fortune นะคะ เขาเชื่อแล้วว่า คุณไม่ใช่ความบังเอิญในชีวิตของเขา แต่คุณคือของขวัญที่โชคชะตาส่งมาให้ แต่เขาเคยแบบมองข้าม เคยไม่สนใจนะคะ เคยแบบ เหมือนคล้ายๆว่า ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองอะอารมณ์มันแปรปรวนอะนะคะไพ่ Temperance คือเป็นคนที่แบบอยากเลือกอยากเปรียบเทียบไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้นะคะไปเจอใครสักกี่คนก็ไม่มีใครอบอุ่นขั้นสุดเท่ากับคุณแล้ว มีแต่คนเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ หลอกเงินเขานะคะ หลอกให้เขาทำงานให้นะคะ มีการคิดทบทวนนานมากๆเลยนะคะไพ่ The Hermit คือแบบ เหมือนอย่างรู้ใช้วิจารณญาณในตัวเองนะคะ ถึงได้รู้ถึงความต้องการว่าคุณคือ The Empress อะ คุณคือคนที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของเขาแล้วนะคะ เพราะนั้นเขาได้รับคำตอบที่ชัดเจน6ไม้เท้าขึ้นมาถึง2สำรับในตำแหน่งสรุปเหมือนกันเลย นะคะ ได้รับคำตอบที่ชัดเจนแล้วว่า คุณคือเนื้อคู่ของเขา คุณคือของขวัญนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะกลับมาทำหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ เด่นมากนะราศีพิจิก เนาะมันจึ้งนะคะ ตอนนี้เขาหึงคุณมากจ้านะคะ ทั้งหึงทั้งหวงนะคะ ทั้งระแวงนะ <laughs> มีการใช้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณนี่เยอะมากๆเลยนะคะ เหมือน กลัวว่าจะมีคนมาจีบคุณ กลัวว่านานกว่านี้แล้วคุณจะปฏิเสธเขา เพราะฉะนั้นพอเขาตื่นรู้ปุ๊บเขาก็จะมาบอกรักคุณนะคะ มาขอเป็นแฟนนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาสุดท้ายแล้วนะคะพิจิกขาเรามาดูในส่วนของ ดวงความรักของคนมีคู่นะคะเป็นยังไงนะคะมีคน request มานะว่าช่วยทำนายดวงความรักคนมีคู่เยอะๆหน่อยนะขยี้ขยี้ให้หน่อยนะคะอ่ะโอเคนะคะถ้าเจอจุดที่มันพีคๆก็จะขยี้ให้เนาะในส่วนของคนมีคู่ชาวราศีพิจิกนะคะคุณเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางไกลกันอยู่หรือเปล่าอยู่กันคนละบ้านคนละประเทศคนละจังหวัดไหมนะคะไพ่เจ็ดดาบ นะคะ มันเหมือนเป็นจังหวะของความหวาดระแวง ความกลัวการสูญเสียกลัวการถูกทอดทิ้ง กลัวการห่างเหินมากๆนะคะคู่รักของคุณเขารักคุณนะไม่ใช่ว่าเขาไม่รักรักคุณตั้งแต่ ครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าแอบสืบแอบส่อง นิสัยใจคอความชอบส่วนตัวทุกอย่างมาหมดแล้วแต่เป็นผู้ร้ายปากแข็งปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ ชอบบ่ายเบี่ยงความรู้สึกทั้งที่ในใจอะค่ะมันเป็น energy ของความรักล้นใจมากๆนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนี้ ชาวราศีพิจิกอาจจะรู้สึกว่า อยากนิ่งแล้วค่ะอยากนิ่งไม่อยากคาดหวังกับความรัก เพราะคุณเหนื่อยแล้วกับการที่คุณจะต้องเป็นผู้ตามในเรื่องของความรักคอยดูแลเขาคอยเอาใจเขาแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือ ความเย็นชาการเพิกเฉยตอนนี้พิจิกค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาในเรื่องของตำแหน่งงานนะคะในเรื่องของธุรกิจหรือว่าความสำเร็จต่างๆในชีวิตของตัวเองบางท่านนะเป็น The Hermit ก็คือการไปเรียนรู้อะไรที่มันเฉพาะทางนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาด้านศิลปะ ด้านการบัญชีนะคะ ต่างๆนะคะมันเป็นอะไรที่คุณกำลังให้ความสนใจกับตรงนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นความรักคุณรู้สึกเหนื่อยคุณรู้สึกเอื่อมละอา ที่เขาค่อนข้างจะมีอีโก้กับคุณนะคะยึดมั่นถือมั่นในหลักการของตัวเองมากจนเกินไปก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ ยิ่งอยู่ด้วยก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดนะคะจิตใจของคุณตอนนี้นะคะอยากเป็นอิสระมากๆนะคะบางท่านอยากหย่าบางท่านอยากแยกกันอยู่ไม่อยากนึกถึงหรือบางท่านก็ ต่างคนต่างอยู่แล้วก็ทำงานกันไปอะไรประมาณนี้นะคะแต่เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณเคยถูกเอาเปรียบนะคะไม่ได้รับความยุติธรรมหรือถูกใส่ร้ายป้ายสีทำให้คู่รักเข้าใจผิดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขนะคะความจริงความลับมันจะเปิดเผยออกมานะคะเขากำลังหาจังหวะดูฤกษ์งามยามดีที่จะเข้ามา ขอคืนดีกับชาวราศีพิจิกนะคะครั้งนี้เขาอยากจะปรับปรุงตัวเองให้มีความเป็นคนที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ปากกับใจตรงกันเนาะอยากจะโทรมาหาจะแย่แล้วนะคะพิจิกขาอยากสื่อสาร คุณมีเกณฑ์จะได้รับ message ข้อความนะคะ จดหมายของขวัญนะคะ เขาคิดมาเยอะมากนะว่าเขาจะต้องทำยังไงกับคุณดี คุณถึงจะแบบไม่ปฏิเสธเขานะคะ ตอนนี้ที่เรากำลังดูดวงกันอยู่เนี่ยเขามีความกังวลมากๆเลยนะคะดูซิยังไงเนี่ยอยากกอดคุณอะนะคะ อยากกอดอยากให้ความอบอุ่นนะคะ อยากขอโทษนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะคะไพ่เก้าไม้เท้าคืออูหนักนะ ถึงขั้นแบบผ้าพันแผล สาหัสอะเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเขาปล่อยให้คุณโดดเดี่ยว ปล่อยให้คุณเผชิญ ความยากลำบากในปัญหาเพียงลำพังนะคะ เหมือนคิดทบทวนแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกแย่นะคะ กับการที่ ทำไมถึงไม่โปรเทคคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากคืนดีนะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ รู้สึกผิดนะคะไพ่10ดาบเขารู้สึกผิดรู้สึก แย่มากๆนะคะ กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะคะ บางอย่างอาจจะมาจากความผิดของเขาในเรื่องของการตัดสินใจผิดพลาด หรือว่าความมีทิฐินะคะ10ดาบคืออาจจะทำให้ราศีพิจิกถึงขั้นแบบรู้สึกเข็ดกับความรักเลยนะคะ ถึงขั้นแบบปิดกั้น เขาจะเข้ามาด้วยของขวัญอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกำลังทบทวนอยู่ว่าคุณอยากได้อะไร คุณต้องการอะไรนะจะซื้อให้ถูกใจที่สุดเนี่ยอาจจะซื้อให้ถูกใจนะคะดูซิบทสรุปยังไงนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้ภุ้นชิ่ energy มาเยอะมากนะคะ <laughs> นอนเยอะค่ะช่วงนี้นะคะพลังกลับมาแล้วนะคะ จะทำยังไงอ่ะนักวางแผนนะนักวางแผนตัวยงเลยนะคะ มีทั้งความกลัว นะคะ มีทั้งความกังวล แต่เขากำลังรวบรวมความกล้าหาญที่จะเข้ามาที่จะ เอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ บทสรุปในความสัมพันธ์คือทุกสิ่งทุกอย่างจะยุตินะคะ ถ้าเป็นปัญหาคุณกับเขานะคะ จะสมหวังในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆนะคะ กับความรักอะไรที่มันไม่มีความสุขอะไรที่ มัน toxic นะคะ ก็วางมันไว้ตรงนั้นแหละนะคะ อย่าเพิ่งลื้อมันขึ้นมาคิดนะคะ อยากให้คุณไปเที่ยวนะคะ ไปปลดปล่อยตัวเอง ไปฮีลใจตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขความรักก็จะวิ่งไล่ล่าคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ที่จะเรียนดูดวงศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ ในตุลาคมนี้นะคะภุ้นชิ่เปิดคอร์สขึ้นมาเพียงคอร์สเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะมีภารกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศแบบมาเรื่อยๆแล้วนะคะ รวมถึงธุรกิจด้วยนะคะ ในส่วนของ คอร์สเรียนนะคะศาสตร์ไพ่ทาโร่พื้นฐาน เพื่อประกอบอาชีพนะคะ เพื่อสร้างอาชีพเลยนะคะสำหรับคลาสนี้ก็เป็นรุ่นที่ 21 แล้วนะคะ จะเปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 28 ถึง 29 ตุลาคม 2566 นะคะ สถานที่เรียนนะคะ เบสที่เดิมก็คืออาคารพร้อมพัน3นะคะสำหรับใครสนใจรีบสมัครเรียนได้เลยนะคะ เพราะว่าปีนี้จะเป็นราคาสุดพิเศษ ก่อนที่จะมีการปรับราคาขึ้นในปีหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านรีบสมัครเรียนนะคะ รีบนำไปประกอบอาชีพนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ